แวะป่าข้างทาง โอ้ยดูเห็ดมันเน่า เสียดายอ่ะ อืม ดูสภาพเห็ดค่ะ เออสภาพป่าค่ะ สภาพป่า โอ้ยดู เห็ดมันเน่า เห็ดมันแก่ ไม่มีใครมาเก็บ โอ้ย อันนี้ได้วะ เอาไหมวะ ก็แข็งอยู่ดิ อ่ะ ไม่เอา เดี๋ยว ดูสภาพป่า คุณโอ พี่ถ่ายคลิปมาให้ ดูป่าสวยไหมคะ ป่าสวยมาก รอไปก่อนนะ สมุดบัญชีรอไปก่อน แวะข้างทางก่อน อดใจไม่ไหว โอ้ย มาดูเห็ดเน่า โอ้ย ตายอุยตาย ดูป่าเขาสวยสวย เจ้าของรวยเลยนะเนี่ย สวีเดนน่ะ คนธรรมดาก็เป็นเจ้าของป่าไม้ได้ มีสิทธิ์ตัดขายด้วยนะคะ ไม้เป็นพืชเศรษฐกิจ ของประเทศสวีเดน อืม ดูไม่มีเลยว่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ ลูกก็ยังเหลือหลอมแหลม